สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือท้ายบทสมการม.3 นะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะอันที่นี้ข้อแรกนะครับข้อแรกเนี่ยคือเขาให้สมการแล้วก็วาดกราฟเนาะ 3x บวก1มากกว่าเท่ากับ7บวก 2x นะครับวิธีทำก็คือย้าย 2x มาตรงนี้นะครับเขียนเต็มๆแล้วกันนะครับ กลายเป็น 3x ลบ 2x ย้าย1มาตรงนี้นะครับกลายเป็นมากกว่าเท่ากับ7ลบ1นะครับได้ว่า x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ6นะครับ เราก็ตอบได้เลยนะวาดกราฟเข้ามานะครับ วาดกราฟนะวาดกราฟตีเส้นมาก่อนปึ๊บเขาบอกให้ตีกราฟด้วยนะครับ ทีนี้ก็ใส่เลขลงมาแล้วให้ตรงกลางเป็นเลข6แล้วกันนะครับตรงนี้ก็7ตรงนี้ก็5 4 5 6 7 8เขียนสวยๆนิดนึง x มากกว่าเท่ากับ6ใช่ไหมครับเราก็ระบายสีนะครับ จุดปุ๊บไปทางขวานี่ครับ ก็ตอบว่าฟังดีนะจำนวนจริง ทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ6นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนจริงทุก จำนวนนะครับ จำนวนที่มากกว่าหรือ เท่ากับ6หรือถ้าเขาให้ตอบเฉยๆก็ตอบว่า x มากกว่าเท่ากับ6นะครับ ทีนี้ข้อที่2นะครับปั๊บ ใครไม่ทันจดเอาเองนะครับข้อที่2นะครับ x ส่วน3บวก1เนี่ยนะครับน้อยกว่าเท่ากับ 3x บวก4นะครับแอดมินจะทำอย่างนี้ครับแอดมินจะย้าย x บวก1มาตรงนี้นะครับ1ลบ4ตรงนี้นะครับกลายเป็น1ลบ4น้อยกว่าเท่ากับ 3x ลบ x ส่วน3ได้ลบ3เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับทำส่วนเท่ากันครับกลายเป็น 9x ส่วน3ลบ x ส่วน3ลบ3ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ 8x ส่วน3นะครับ ย้ายตรงนู้นไปนะครับแค่ x วันนี้นะx เนี่ยก็จะมาเท่ากับลบ9ส่วน8นะครับย้าย3ไปคูณเนี่ยย้าย3มาคูณ3ได้9นะครับ8แทงลงมานะครับกลับหัวสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามของโจทย์ข้อนี้นะครับก็จะกลายเป็น x มากกว่าเท่ากับลบ9ส่วน8นะครับตรงนี้วาดเส้นเหมือนเดิมนะครับ วาดเส้นนะวาดเส้นเหมือนเดิมนะครับ วาดเส้นนะครับ ตรงนี้ลบ9ส่วน8ใช่ไหมครับไอ้ลบ9ส่วน8เนี่ยจริงๆมันก็คือลบ1ส่วน8นะครับแล้วแต่การเขียนนะใครจะเขียนยังไงก็ได้นะครับลบ1เศษ1ส่วน8นะครับ แอดมินเขียนลบ1เศษ1ส่วน8แล้วกันนะครับเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้ก็เป็นลบ1นะแล้วก็ลบ7ส่วน8นะครับตรงนี้จะเป็นลบ1เศษ2ส่วน8ลบ1เศษ3ส่วน8แบบนี้นะครับ เอามากกว่าเท่ากับไงครับเพราะงั้นลูกศรนี่ก็จะพุ่งไปทางขวานะครับ ลูกศรทางขวาก็ตีเส้นเลย ก็คือ จำนวนจริงทุกจำนวนนะครับเวลาตอบเนาะไม่รู้ค่อยตอบยังไงเหมือนกันนะครับ จำนวนจริงนะครับ ทุกจำนวน ที่มากกว่าหรือ เท่ากับ ลบ1เศษ1ส่วน8หรือใครจะตอบ x มากกว่าเท่ากับลบ1เศษ1ส่วน8ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะไปที่ข้อที่3นะครับ รู้แล้วเด็กเขียนแบ่งเป็นครึ่งดีกว่านะครับ <laughs> ได้ทำในหน้าเดียวทีเดียวนะครับขอโทษด้วยข้อ3เนี่ยกลายข้อ3เนี่ย 10x ลบ9เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 12x ลบ14นะครับแอดมินจะย้าย x มาตรงนี้นะโอเคไหมลบ14มาตรงนี้นะครับกลายเป็นลบ9บวก14เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 12x ลบ 10x นะครับได้5เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 2x นะครับง่ายๆเลยนะ กลับหัวกันนิดหน่อยนะครับ5ส่วน2ก็จะมากกว่าเท่ากับ x กลับหัว x มาด้านซ้ายนะครับ x น้อยกว่าเท่ากับ5ส่วน2ตีเส้นมาครับ แบ่งครึ่งตีเส้นเลยครับ ใช้สีเขียวแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็น5ส่วน2นะครับ5ส่วน2อันนี้ก็เหมือน3อันนี้ก็7ส่วน2อันนี้ก็2อันนี้ก็3ส่วน2เขียนแบบนี้สักนิดหนึ่งนะครับมันน้อยกว่าเท่ากับ5ส่วน2ใช่ไหมลูกศรเนี่ยก็จะพุ่งไปทางซ้ายนะครับน้อยกว่าเอาไปทางซ้ายนะครับปั๊บปั๊บตรงนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ จำนวนจริงนะครับ ทุกจำนวนนะครับเอาทุกจำนวนเลยนะ ที่น้อยกว่านะครับ ที่น้อยกว่าหรือ เท่ากับ5ส่วน2หรือตอบง่ายๆว่า x น้อยกว่าเท่ากับ5ส่วน2นะครับ โอเคไหมครับได้เนาะ มีข้อ4นะครับ ไปข้อ4นะครับข้อ4นะครับ หาโจทย์แป๊บลืมหาโจทย์ไม่เจอนะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4 3ลบ3คูณ5ลบ 2x มากกว่า0นะครับ แอดมินจะเอา3นี่กระจายเข้าไปนะ กระจายเข้าไปทีละตัวเลยครับกลายเป็น3ลบ15ตรงนี้กลายเป็นบวก 6x นะครับมากกว่า0นะครับ3ลบ15ได้เท่าไหร่ครับลบ12บวก 6x เนี่ยมากกว่า0ย้าย12ตรงนู้นครับกลายเป็น 6x มากกว่า12 x มากกว่า2โอ้ง่ายครับข้อนี้แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ ตีเส้นแอดมินจะตีเส้นสีเขียวนะครับปุ๊บ ตีเลขก่อนนะครับตรงนี้ก็1 2 3นะครับ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนะครับ <laughs> มากกว่าเอ้ยตรงนี้ต้องจุดขาวโทษทีจุดขาวมันมากกว่านะครับเอาจุดขาวนะจุดโปร่งนะครับก็คือจำนวนจริงคือจำนวนที่มากกว่า2นะครับ นั่นเอง นะครับ จำนวนจริงชุดจำนวนที่มากกว่า2นะครับ จำนวนจริงทุกจำนวน ที่ มากกว่า2นะครับ ไปที่ข้อ5นะครับ ข้อ5นะจ๊ะ ข้อ5ปั๊บข้อ5ถามอะไรครับนี่ไงโจทย์มาแล้วนะครับ11คูณ x ลบ2น้อยกว่าลบ x บวก2นะครับ กระจายที่ก็มากลายเป็น 11x นะครับ11เจอ2กลายเป็นลบ22นะครับน้อยกว่าลบ x บวก2ย้ายลบ x ตัวนี้ครับปั๊บเข้าให้กลายเป็น 11x บวก x นะครับลบ22เอามาตรงนี้ครับกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับ2บวก22นะครับได้ 12x น้อยกว่า24เอา12ไปหารกลายเป็น x น้อยกว่า24ส่วน2นะครับได้ว่า x เนี่ยน้อยกว่า2นะครับ ตีเส้นเหมือนเดิมนะครับ วับตรงนี้เข้าให้มันมีเลข2บ้าง3บ้าง1บ้างแล้วแต่เราจะเติมเลขอะไรก็เติมเอานะครับแอดมินก็เติมแค่นี้นะครับปึ๊บทางซ้ายพุ่งเข้ามาตรงนี้นะครับตอบง่ายๆว่าจำนวนจริงนะครับ ทุกจำนวน ที่ น้อย กว่า2นะครับ ครับ เรียบร้อยไปที่ข้อต่อไปข้อ6นะครับ <coughs> ข้อ6ข้อ6ข้อ6นะครับ ข้อ6คือ เศษ3ส่วน 5x ลบ5เท่ากับอันนี้ง่ายเลยครับ4ส่วน 5x บวก2นะครับไม่มีอะไรเลยนะเหมือนแก้สมการเฉยๆนะครับอันนี้นะ แอดมินจะ ย้ายตรงนี้แล้วกันย้าย3ส่วน 5x มาตรงนี้นะครับย้ายบวก2มาตรงนี้นะครับกลายเป็นลบ5ลบ2เนี่ยเท่ากับ4ส่วน 5x ลบ3ส่วน 5x มันจะเป็นแบบนี้นะครับลบ5ลบ2กลายเป็นลบ7นะ4ส่วน 5x ลบ3ส่วน 5x เนี่ยคือ1ส่วน 5x นะครับย้าย5ไปคูณตรงนี้นะครับจะได้ว่า x เท่ากับลบ35อ๋อโจทย์มันคือตรงนี้โทษทีโจทย์บึนโจทย์คือตรงนี้นะ3ส่วน 5x ลบ5ไม่เท่ากับลืมเขียนโจทย์ไปเขียนไม่เท่ากับเฉยเลยนะครับ แอดมินจะให้ตรงนี้นะครับให้นะ เนี่ย x ลบ35จะเป็นคำตอบของนี้ดังนั้นนะครับ ดังนั้น คำตอบของ3ส่วน 5x ลบ5ไม่เท่ากับ4ส่วน 5x บวก2นะครับ คือก็เหมือนกับด้านกันนะครับคือ x ไม่เท่ากับลบ35นะครับดังนั้นเราก็มาตีเส้นกันเหมือนเดิมนะครับตีเส้นนะปั๊บตรงนี้นะครับ ขออภัยในความเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับลบ35ใช่ไหมลบ35ทางขวาลบ34ทางซ้ายลบ36เอาแค่จุดขาวจุดเดียวเขาครับเราตีแค่จุดขาวแค่นี้พอนะครับตรงนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับแล้วก็ไปทางขวาแต่ว่าไม่เอาลบ35ไงนะครับ เวลาตอบก็คือตอบว่าอะไรครับ จำนวนจริงทุกจำนวนนะครับ ยกเว้นลบ35นะครับ ไปข้อต่อไปนะครับข้อ7นะครับ ข้อ7นะครับ2ส่วน3คูณ16ลบ 5x น้อยกว่า 2x นะครับแอดมินจะเอา3ไปคูณตรงนี้นะครับเพื่อความง่ายในการคิดนะครับกลายเป็น2คูณ16ลบ 5x นะครับน้อยกว่า3คูณ 2x นะครับ เอา2คูณเข้ามาตรงนี้2คูณ16 32นะครับ2คูณลบ 5x ได้ลบ 10x นะครับน้อยกว่า 6x นะครับ ย้าย 10x มาตรงนี้ครับย้ายมา กลายเป็น32น้อยกว่า 6x บวก 10x กลายเป็น 10x นะครับ เฮ้ย 16x 16x นะครับ ทีนี้ย้าย16ไปหารตัวนี้นะครับกลายเป็น32หาร16น้อยกว่า x จะได้ว่า x เนี่ยมากกว่า2นะครับ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยจาก x มากกว่า2นะครับทีนี้ ตีเส้นมานะครับ ตีเส้นมาปั๊บตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับ x มากกว่า2เลยเป็นนี้ครับตีเส้นปั๊บตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ได้ว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า2นะครับ จำนวนจริงทุก จำนวน ที่มากกว่า2นะจ๊ะ ที่มากกว่า2นั่นเองนะครับ เรียบร้อยทีนี้ไปที่ข้อ8นะครับข้อ8นะครับ ข้อ8 7คูณ7คูณ x บวก3นะครับ7คูณ x บวก3ลบ5น้อยกว่าเท่ากับ 4x บวก8นะครับเอา7คูณเข้าไปนี้นะกลายเป็น 7x บวก3 21นะครับลบ5นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 4x บวก8นะครับกลายเป็น 7x เนี่ยบวก16น้อยกว่าเท่ากับ 4x บวก8นะครับ ย้าย x มานะครับย้าย x มานี่16ไปตรงนู้นนะครับกลายเป็น 3x โอเคไหม 7x ลบ 4x ได้ 3x นะครับแล้วก็8ลบ16เนี่ยได้คือลบ8ดังนั้นเนี่ย x นะครับ x น้อยกว่าเท่ากับลบ8ส่วน3นะครับอ่ะตีเส้นเหมือนเดิมนะครับปั๊บ ตีเส้นครับ ใส่ตัวเลขนิดนึงนะครับลบ8ส่วน3ลบ7ส่วน3อันนี้ลบ9ส่วน3คือลบ3นะบอกว่าน้อยกว่าเท่ากับดังนั้นตีเส้นเนี่ยไปทางซ้ายมันนะครับ ปั๊บนี่ครับ อ่ะเวลาตอบก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ จำนวนจริงทุกจำนวนนะครับ ที่น้อยกว่า หรือ เท่ากับลบ8ส่วน3นะครับหรือตอบว่า x น้อยกว่าเท่ากับลบ8ส่วน3นั่นเองนะครับอ่ะไปที่ข้อที่9นะครับข้อที่9นะจ๊ะ ข้อที่9ข้อ9ทำอะไรครับ <coughs> จากตรงนี้นะครับข้อ9คือ เขาให้โจทย์มาว่า เศษ3ส่วน2 x เฮ้ยเศษ3ส่วน2นะครับคูณ 4x ลบ3ไม่เท่ากับ 17x บวก2นะครับแอดมินจะให้3ส่วน2คูณ 4x ลบ3เนี่ยเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 17x บวก2นะครับแอดมินเอา2มาคูณตรงนู้นนะครับได้ทำง่ายๆนะครับกลายเป็น3คูณ 4x ลบ3นะครับเท่ากับ2คูณ 17x บวก2นะครับกระจาย3เข้าไปตรงนี้นะครับกลายเป็น 12x กระจาย3 3กลายเป็น9นะครับ2ตรงนี้เข้ามาเป็น 34x นะครับ2คูณ2เป็น4นะครับ ย้าย 12x ไปตรงนู้นครับปั๊บ 34x ลบ 12x ครับย้าย4ไปตรงนู้นกลายเป็นลบ9ลบ4นะครับได้เท่ากับลบ13เท่ากับ 22x x เนี่ยเท่ากับลบ13ส่วน22นะครับ ดังนั้น คำตอบของอะไรครับ คำตอบของ3ส่วน2เราต้องอ้างว่าจากสมการเนี่ยมันได้เท่ากับตรงนี้ดังนั้น 17x คำตอบของไอ้สมการเนี่ยคือ x ไม่เท่ากับลบ13ส่วน22นะครับแอดมินขอวาดกราฟข้างบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลบไม่ค่อยสบายนะครับต้องขอโทษด้วยเสียงแปลกๆหน่อยนะครับ ลบ13ส่วน22ตรงนี้นะครับทางขวาก็ลบ12ส่วน22ทางซ้ายก็ลบ14ส่วน22แบบนี้นะครับ ไม่เท่ากับใช่ไหมเอาจุดขาวไปครับแล้วตีซ้ายขวานะครับเรียบร้อยนะครับตอบเป็นภาษาไทยก็คือ จำนวน จริงทุก จำนวน ยกเว้นนะครับยกเว้นอะไรยกเว้นลบ13ส่วน22นะครับ แค่นี้เลยครับ ต่อไปข้อ10นะครับ ข้อ10มาเริ่มที่ข้อ10นะครับ ข้อ10เนี่ยคือ5นะครับคูณ 4x บวก3ส่วน5นะครับมากกว่าเท่ากับ17คูณ x ลบ2บวก4นะครับกระจาย5เข้ามาตรงนี้นะครับกลายเป็น 20x นะ5กระจายเข้าไปในนี้ครับได้3ได้3 17x กระจายเข้าไปนะครับกลายเป็น 17x 17คูณ2ได้ลบ34แล้วก็บวก14นะครับ ย้าย x มานี่ครับปั๊บ กลายเป็น 20x ลบ 17x นะครับย้าย3ไปตรงนู้นนะครับได้ว่ามากกว่าเท่ากับลบ34บวก14ลบ3นะครับ 20x ลบ70ได้ 3x นะครับ 3x มากกว่าเท่ากับบวกลบกันแล้วได้33นะครับ x มากกว่าเท่ากับ11นะครับ ลบ33นะครับโอ้เลขผิดนะครับได้ลบ11นะครับ ตรงนี้นะครับตีเส้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ง่ายครับวันนี้ง่ายนะลบ11ใช่ไหมทางขวาลบ10ทางซ้ายลบ12อย่างนี้เลยนะครับ มากกว่าเท่ากับ11ตีไปทางขวานะครับ ก็ตอบได้เลยครับจำนวนจริง ทุกจำนวนนะครับ ที่มากกว่า หรือ เท่ากับลบ11นะครับน่าจะอ่านออกกันเนาะขออภัยที่เขียนไม่สวยด้วยนะครับคุมลายมือไม่ไหวจริงๆครับ อันนี้11 ข้อ11นะครับ ข้อ11 5คูณ x ลบ11นะครับส่วน3น้อยกว่า2คูณ x ลบ4บวก1นะครับ ยังไงดีนะครับ แอดมินจะคูณ3ตลอดนะครับเดี๋ยวค่อยมาคูณนะเอาตรงนี้ก่อน5คูณ x ลบ11ส่วน3ตรงนี้เข้าไปคูณนะครับกระจายเข้าไปก่อนนะครับ กลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับ 2x ลบ8บวก1เนาะ ได้ว่า 5x ลบ11ส่วน3ตรงนี้นะครับน้อยกว่า 2x ลบ7นะครับ เรียนแบบนี้แล้วกัน ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเอา3เนี่ยไปคูณมันนะครับกลายเป็น5คูณ x ลบ11น้อยกว่า3คูณ 2x ลบ7นะครับ เอา5กระจายเข้ามากลายเป็น 5x ลบ55น้อยกว่า 6x ลบ21ย้าย x มาทางนี้ได้ง่ายๆเลยเห็นไหมย้าย x มานี่นะครับกลายเป็น x ทางขวาย้ายลบ21มาครับปั๊บตรงนี้กลายเป็นลบ5บวก21นะครับได้ลบ34ได้ว่า x เนี่ยมากกว่าลบ34นะครับ ตรงนี้ตีเส้นมานะครับ ลบ34ทางขวาก็คือลบ33ทางซ้ายลบ35มากกว่าลบ34ตีจุดวงไปแทงทางขวานะครับก็คือ ตอบนี้เลยครับ จำนวน จริงทุก จำนวน ที่ มากกว่าลบ34นะครับ โอเคไหมครับ ต่อมานะครับข้อต่อไป นะครับ ข้อ12ข้อสุดท้ายแล้วนะครับอิสระเราอยู่นะครับข้อ12เนี่ยเขาบอกว่า 3x บวก2ส่วน2ลบ7เนี่ยไม่เท่ากับ x ลบ8นะครับวิธีการทำแอดมินจะให้มันเหมือนเดิมนะครับก็คือให้ 3x บวก2ส่วน2ลบ7เท่ากับ x ลบ8นะครับ เอาที่นี่ไปก่อนนะเอาที่ไปก่อนนะครับ 3x บวก2เท่ากับ x ลบ8บวก7นะครับ กลายเป็น 3x บวก2ส่วน2หรือส่วน2นี้ เท่ากับ x ลบ1นะครับ แล้วก็อย่างนี้เลยครับ 3x บวก2เนี่ยเท่ากับ2คูณ x ลบ1โอเคไหม นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเอากระจายเข้ามา 3x บวก2เท่ากับ 2x ลบ2x จะเท่ากับลบ4เหมือนย้ายไปย้ายมาตรงนี้นะครับ 3x ลบ 2x ได้ x 2มาลบ2ได้ลบ4นะครับ ดังนั้น จะได้อะไรครับจะได้ คำตอบ ของใครของไอ้ตัวนี้นะครับ 3x บวก2ส่วน2นะครับ ลบ7ไม่เท่ากับ x ลบ8เนี่ย คือ x ไม่เท่ากับลบ4นะครับเราก็ตีทั้งทางซ้ายทางขวาตรงนี้นะครับ ลบ4อยู่นี่นะครับลบ4อยู่นี่กลายเป็นลบ3ลบ2อย่างนี้นะครับไม่เท่ากับลบ4ตีจุดขาวนะครับซ้ายแทงซ้ายขวานะครับ ตอบเลย จำนวน จริงทุก จำนวนยกเว้น ลบ4โอเคไหมจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบ4นะครับหรือตอบว่า x ไม่เท่ากับลบ4จบแล้วครับสำหรับ ชุดนี้พูดติดขัดๆไงขอโทษด้วยเสลดติดคอนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ